ดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊อแอลกินเล่นขณะนี้ออยู่ที่วัดโพนะคะ วัดโพวัดเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ ตอนนี้ออกมาอยู่ในพิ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 ธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์นวดไทยนะคะ มรดกทางภูมิปัญญานะคะ วัฒนธรรมโลกนะคะ เขาบอกว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ย ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาตินะคะ หากกล่าวถึง หากกล่าวถึงภูมิปัญญานะคะ หากกล่าวถึง ภูมิปัญญาองค์ความรู้ที่ใช้ในการบำบัดอาการเจ็บป่วยในอดีตมีทั้งประวัติศาสตร์เรื่องราวที่ถ่ายทอดกันหลายร้อยปีก็ยังคงมีประโยชน์นะคะ นะคะ ประโยชน์ถึงการนวดของมรดกนั้นคือภูมิปัญญาอันล้ำค่าของบรรพบุรุษชนชาติไทยนะคะ โดยมีการนวดนวดคือจุดเริ่มต้นของการช่วยเหลือตัวเองภายในครอบครัวโดยใช้ไว้ต่างๆ ในการนวดและบำบัดพัฒนา และมีการพัฒนาอุปกรณ์ขึ้นมาช่วยเช่นน้ำมันนะคะ น้ำหนักมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้ช่วยบำบัดตัวเองเวลาไม่ ไม่มีคนนวดให้นะคะ ผลของการนวดภายในครอบครัวจนเกิดความชำนาญนะคะ และนวดจึงขยายออกไปชุมชนจนกระทั่งได้รับความนิยมความน่าเชื่อถือจนเป็นที่นิยมในการประกอบและดำรงอาชีพในที่สุดนะคะ นี่ค่ะ นี่คือภูมิปัญญาของชนชาวไทยจริงๆนะคะ ในการขึ้นมรดกโลกนะคะ ในการขึ้นมรดกโลกมีอยู่สามอย่างนะคะ สามอย่างในในประเทศไทย หนึ่งในนั้นคือการนวดแผนไทยนะคะ ภาพสลักนารายณ์บรรทมสินธุ์ข้างลำธาร อำเภอแค่ดอน บ้านแค่ดอน อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมีลักษณะการถวายการนวดนะคะ ก็คือมีหลักฐานบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ว่าเออการนวดของแต่นี่คือภูมิปัญญาของคนไทยจริงๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วจะมีการนวดแต่ละจุดแต่ละอย่างมีคำที่ มีหลักฐานมีมีการบันทึกเป็นหลักฐาน ว่าการนวดเป็นของคนไทยจริงๆนะคะ แล้วการนวดของคนไทยนี่นะคะ จะทำให้ กล่าวถึงการนวดเส้นแล้วก็แก้จุดอาการที่ธาตุเป็น อาการธาตุพิการนะคะ อาการต่างๆนะคะ เห็นไหม มีหลักฐานบันทึกเป็น ตำราค่ะ ตำราจริงๆนะคะ อาจจะดูเป็นวิชาการนะคะ แต่ว่าถ้าคนเราได้ ได้สัมผัสความเป็น ภูมิปัญญาของคนไทยในสมัยอดีตนะคะ มีคัมภีร์จารึกเป็น เป็นตำรานวดไทยนะคะ
วิชาฤาษีดัดกลอน
มีจริงๆ มีให้เห็นจริงๆนะคะ ไหม อันนี้คือ อันนี้เป็นของจริงนะคะ
มีการหล่อรูปฤาษีดัดกลอนด้วยสังกะสีผสมดินจำนวนแปดสิบภาพ
นะคะ รัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ
ข้าราชการฝ่ายวังหน้าที่เกี่ยวกับการแพทย์ไทย และกรมหมอนวด และยังพบหลักฐานในประชุมประกาศรัชกาลที่สี่ซึ่งเป็นประกาศว่าด้วยละครผู้หญิงและเรื่องหมอเรื่องช่างที่แสดงว่ามีความต้องการใช้การหมอนวดหมอยาเป็นจำนวนมาก สมัยรัชกาลที่ห้า
ใหม่รัชกาลที่ห้านะคะ รัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่แปดนะคะ โปรดเกล้าให้ชำระสอบสวนคัมภีร์ไทยที่เรียกว่าตำรา
เรียกว่า
เวชศาสตร์ฉบับหลวงรัชกาลที่ห้านะคะ
รัชกาลที่ห้า ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด มีการเรียนรู้สอนวิชาแพทย์แผนไทยที่
มีการ
ราชแพท
นวดเป็นส่วนหนึ่ง
ยาลัยนะคะ เป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของประเทศไทยนะคะ
สมัยรัชกาลที่หก
รัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นกฎหมายควบคุมการประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ของสยามฉบับแรก
ก็อันนี้คือบางช่วงบางตอนนะคะ แต่ละตำราในแผ่นแผ่น ประเภทของการนวดนะคะ ก็มีอย่างที่เห็นก็จะมีทั้งใช้ ใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นะคะไพลขมิ้นตะไคร่นะคะพริกไทยดำแล้วก็ยี่หร่านะคะผิวมะกรูด แล้วก็ เท้ายายม่อมทั้งห้านะคะกำ กำแพงจีนกระโดดการบูนพิมเสนแมนช่อนเกลือนะคะ ใบเตยรวมทั้งน้ำมันน้ำมันถั่วเหลืองด้วยนะคะ ก็คือหนึ่งในส่วนส่วนผสมของการนวดนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ตอกเส้นค้อนลิ่มนะคะ จากหลักฐานมีการใช้จริงด้วยนะคะ หลักฐานใช้จริงๆนะคะ อุปกรณ์การ เหยียบนะคะ แล้วจะเหยียบไฟจากตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปนวดกับเอาไปนวดกับผู้ป่วยจริงๆนะคะ อันนี้คือภูมิปัญญาของคนไทยจริงๆนะคะ มีการสอนนวดให้กับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนไทยนะคะที่ได้รับนวดนะคะ โรงเรียนแผน ไทย โรงเรียนแพทย์แผนไทยวัดวัดโพ วัดโพนะคะ วัดโพนะคะ เนื่องจากตำราไทย ในหลวงรัชกาลในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จด้วยนะคะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะคะ วัดโพเป็นแหล่งรวมตำราแพทย์แผนโบราณอยู่แล้ว จึงเหตุใดจึงไม่จัดโรงเรียนสอนการแพทย์นะคะ แพทย์แผนโบราณในวิชาเวชเวชกรรมนะคะ เภสัชกรรม ผดุงครรภ์ แล้วก็หัตถเวชนะคะ ดังนั้น ก็คือ เป็นศูนย์รวมอะค่ะ เป็นศูนย์รวมของ เป็นศูนย์รวมของหัตถ์ นี่ค่ะ ที่ทำการสมาคมโรงเรียนแพทย์แผนโบราณในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ ก็ น่าจะได้รับ วัดโพธิ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ภาพมุมสูงจากวัดโพธิ์นะคะ เราก็มองเห็นได้อย่างชัดเลยนะคะว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้คือวัดโพธิ์นะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ตรง ตรงเนี้ยหน้าจุดนี้นะคะ ที่ออชี้อยู่ตรงนี้ก็คืออ่าวัดพระนอนนะ ข้างในอ่ะ เรายืนอยู่นะจุดนี้นะคะ น่าจะเป็นอยู่ในจุดนี้นะคะ ตึกนี้นะคะ ตึกนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่างเที่ยววัดโพ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ออนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ออด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของออนะคะ สวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ